อยากกินของอร่อยจังเลย แต่ในตู้เย็นมีอะไร แล้วหนูจะกินอะไรงั้นล่ะหนูหิว นั่งชิงช้าสนุกจัง เอ๊ะใครร้องไห้เสียงดังขนาดนี้ พี่สาว อะไรกัน นั่นมันเสียงสเตซี่น้องสาวของฉัน พี่กำลังจะไปแล้ว ต้นไม้ต้องการน้ำ ใครร้องไห้เสียงดัง คุณย่า อยู่กับเธอจะไม่มีทางหิว นั่นมันเสียงสเตซี่หลานสาวของย่าแน่ๆผลงานชิ้นใหญ่ของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ต้องลอง นั่นมันเสียงอะไรกัน เชฟ เธอทำอาหารที่อร่อยและสวยงาม มีคนหิวจนร้องไห้นั่นเหรอฉันกำลังไปแล้ว ทุกคนมาถึงแล้วเหรอคะ สุดยอด เพราะหนูกำลังหิวมากๆ งั้นไปที่ challenge ทำอาหารกันเลย หนูตัดสินใจแล้ว หนูอยากกินอะไรหวานๆ ทำไอศครีมให้หน่อยนะคะ แบบที่หนูวาด ขอแบบอร่อยๆด้วยนะ ได้เลยน้องสาว ไม่มีปัญหา แน่นอนจะล้านลัก ย่าต้องการสตรอเบอรี่ และนมด้วย ในการทำไอศครีม เทลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นใส่สตรอเบอรี่ลงไปตาม ต่อไปก็เปิดเครื่อง พระเจ้า ช่างเป็นเครื่องปั่นที่ทรงพลังจริงๆ มันทำให้ย่าสั่นไปทั้งตัว โอ้ย่าคิดว่าได้แล้ว
Yes!
มันออกมาเป็นนมสตรอเบอรี่ที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเทใส่แม่พิมพ์สำหรับทำไอศครีม เยี่ยมมาก เรามีนมพอแล้ว จากนั้นก็ใส่แท่งลงไป
Cool.
แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซกัน ดีนั้นที่ย่ามีตู้เย็นเล็กๆไม่ต้องเดินไปไกล ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดประตู ตอนนี้ก็งีบได้ ฉันต้องนึกอะไรสักอย่างเหมือนกัน โอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันทำไอศครีมจากนม แต่ว่าต้องเปิดให้ได้ก่อน โอ้จิวหลานทำอะไรลงไปเนี่ย ตอนนี้ย่าเต็มไปด้วยนม ย่าต้องไปเปลี่ยนชุดซะแล้ว โอ้ เป็นไงล่ะ ชอบลุคใหม่ของย่าไหม แต่ว่ามันร้อนเกินไปแล้วอันนี้ล่ะ โอ้ ทันสมัยเกินไป ไม่ชอบเหรอ งั้นชุดนี้ล่ะ ย่าเต้นแอโรบิกด้วยชุดนี้ทุกวันเสาร์เลยนะ งั้นก็ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า แล้วชุดนี้ล่ะ ย่ารู้ว่าพวกเธอชอบ คุณย่าน่าทึ่งมาก ขอบคุณจ้า งั้นกลับมาทำไอศครีมกันต่อดีกว่า ฉันต้องการลูกบอลแช่แข็งหลากสี มันสามารถทำไอศครีมได้อย่างรวดเร็ว
Yes!
และจะออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ งั้นตอนนี้เทนมลงไปในลูกบอล และเพิ่มของอร่อยๆ อย่างเช่น เยลลี่หมี มันอร่อยมากๆ เจ๋ง ใส่ลงไปในนม จากนั้นก็ปิดฝาลูกบอล แล้วก็หมุนจนทุกอย่างเข้ากัน เป็นเนื้อเดียว แล้วก็มาแช่แข็งมันด้วยสเปรย์แช่แข็งแบบทันใจ เจ๋งมากพร้อมแล้ว ต่อไปเอาโคนวาฟเฟิลแสนอร่อยมา เปิดลูกบอล แล้วก็ voila เท่านี้มันก็เป็นไอศครีมรสเยลลี่หมีแสนอร่อย ต่อไปเอามาเสียบที่ขาตั้งเพื่อเสิร์ฟให้สเตซี่ แล้วเชฟเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะตอนนี้ก็ดูและเรียนรู้นะ ฉันต้องการมะนาว จากนั้นก็บีบใส่ชาม เพิ่มครีมเล็กน้อย เพื่อให้เป็นไอศครีมแสนอร่อยและก็ละมุน เธออาจจะถามว่าจะแช่แข็งมันได้ยังไง มันง่ายมาก ฉันต้องการไนโตรเจนเหลว มันจะแช่แข็งไอศครีมของฉันได้อย่างรวดเร็ว และก็อร่อยมากด้วย จากนั้นเอาเปลือกหอยมา แล้วตักไอศครีมลงไปให้เหมือนไข่มุก ใส่ลงไปในจานเลย ดูนี่สิ มันเหมือนไข่มุกในหอย และจากนั้นเราก็เพิ่มน้ำเชื่อมเล็กๆน้อยๆ มันคือรสหมากฝรั่ง ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันคืออัจฉริยะ ฉันคิดว่าเราสามารถเสิร์ฟได้แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนสิมาดูดีกว่าว่าของย่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ใช่ มันพร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานย่า ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นหนูจะลองโคน
Oh.
โอ้โห มีเยลลี่หมีด้วย ของโปรดหนูเลย
Mm.
นี่มันเจ๋งมากๆ พี่สาวสุดยอดไปเลย แล้วนี่คืออะไรอะโอ้โห ไอศครีมสีชมพูงั้นเหรอ สุดยอด มาลองกัน ยำๆไปแล้ว แล้วนี่คืออะไร โอ้โห สวยจังเลย งั้นก็มาลองกัน แล้วหนูต้องการช้อน อร่อยจัง และน้ำเชื่อมก็วิเศษมาก ตอนนี้ได้เวลาตัดสินว่าใครชนะก็คือเชฟ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันทำอร่อยที่สุด เอาล่ะ หนูต้องการ ก็คือเครื่องดื่ม คิดว่าทุกคนทำได้นะคะ
Fine.
โอเค ไม่มีปัญหา
Too easy.
ฉันจะเริ่มเป็นคนแรก ทุกคนต้องดูฉันนะ ครั้งนี้ฉันแสดงสูตรเก่าแก่ที่อาจารย์จากฝรั่งเศสเป็นคนสอนฉันมา ฉันต้องการชามเล็ก2 ใบ เอาช้อนมาด้วย ตักออกมาหลายๆช้อน แล้วก็ใส่ลงไปในชาม อีกชามหนึ่งเป็นสปริงเกิลหลากสี เด็กๆทุกคนชอบมัน และมันจะทำให้เครื่องดื่มของเรามีสีรุ้ง จากนั้นจุ่มแก้วลงไปในมาร์ชเมลโล่เหลว จากนั้นก็ตามด้วยสปริงเกิลหลากสี ใช่แล้วอันนี้จะเป็นผลงานชิ้นเอกเลย และตอนนี้ฉันต้องการนม ฉันคิดว่าสเตซี่ต้องชอบเครื่องดื่มแสนอร่อยแก้วนี้แน่นอน ดูนี่สิ มันสวยงามแค่ไหน ไม่ต้องปรบมือหรอก ฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วเธอล่ะ อ๋อ ขอคิดแป๊บนะ โอ้ใช่แล้ว ฉันสามารถทำเครื่องดื่มเจ๋งๆจากแฟนต้าได้ และฉันก็รู้ว่าน้องสาวของฉันก็ชอบแฟนต้าเหมือนกัน ใช่แล้ว ต่อไปฉันต้องการตู้ปลา ฉันคิดว่าเอาปลาไปที่ที่เล็กกว่าเดิมก่อนดีกว่า ใช่แล้วก็อย่างถ้วยอันนี้ ดอรี่ว่างในนี้ก่อนนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันเอาบ้านมาคืน
Please.
เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้ตู้ปลาแล้ว พร้อมแล้วเทน้ำออกไป จากนั้นก็ ฉันทำเครื่องดื่มเยอะๆให้น้องสาว เทแฟนต้าที่เราชอบลงไป จากนั้นก็ใส่เยลลี่ปลาลงไปหลายๆตัว และมันจะเป็นตู้ปลาน้ำหวานของเรา จากนั้นก็เพิ่มมัชเมลโล่อีกหลายๆชิ้นเพื่อความสวยงาม อร่อยจัง ฉันคิดว่าพอแล้ว แต่แน่นอนว่ายังไม่พอ ต้องวางเป็ดลงไปด้วยบนมัชเมลโล่ เพราะมันน่ารักมาก พร้อมแล้ว โอ้เจ๋งจังเลย แล้วย่าจะทำยังไงดี โอ้ น้ำอัดลมมันไม่มีประโยชน์ มันทำร้ายสุขภาพนะ งั้นย่ามีไอเดียแล้ว ย่าจะทำเครื่องดื่มจากแตงโมแสนอร่อย ที่ย่าปลูกเองจากสวน
Oh.
ย่าเก็บเอาลูกที่ดีที่สุดมาใช้เลย โอ้หนักจังเลย ตอนนี้ก็ตัดส่วนหัวออก และจากนั้นใช้ที่ปั่น ปั่นเนื้อให้ละเอียด และแบบนี้เราจะได้น้ำแตงโมแสนอร่อย เยี่ยมมาก เราได้น้ำแตงโมแล้ว จากนั้นก็เสียบจุกก๊อกเข้ากับแตงโม เพื่อหลานจะได้กดใส่แก้วได้ง่ายๆ และก็ดื่มได้อย่างสะดวกด้วย แบบนี้เสร็จแล้วไปชิมได้เลยจ้า โอ้โห น่าสนใจจังเลย หนูอยากลองมิลค์เชคแก้วนี้ก่อน อร่อยจังไม่เลวนะ แล้วเรามีอะไรอีก งานนี้หนูต้องการแก้วโปรดด้วย โอ้ มันเป็นสีชมพู ฉันชอบ อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไง เป็นรสแตงโม และสุดท้าย มาลองแฟนต้าสุดโปรดของหนูกัน ว้าว หนูชอบมากๆ
Oh.
และเป็ดตัวนี้ก็น่ารักจังเลย เฮ้ โอ้ หนูอยากลองมัชเมลโล่ด้วย มาลองกัน วิเศษมาก และแน่นอนพี่สาวชนะ โอ้เย่ฉันชนะ ขอบคุณนะน้องสาว อยากรู้ไหมคะว่าครั้งนี้หนูอยากกินอะไร หนูยังไม่อิ่มเลยเพราะหนูอยากกินฮอทดอก ได้เลยไม่มีปัญหา แน่นอนจะหลานรัก โอเค ย่าจะทำฮอทดอกที่อร่อยที่สุดให้หลานรักของย่า และก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการเตรียมแป้งขนมปัง เทแป้งใส่ชาม จากนั้นก็ไข่ 2-3 ฟอง เธอสามารถตอกได้ด้วยหน้าผากและก็เทใส่ชาม และแน่นอนนมเล็กน้อยเพื่อความละมุน เอาล่ะ คุณย่าบอกให้ใช้หน้าผาก โอ๊ย เจ็บจัง ฉันต้องตอกให้ได้ เร็วเข้า แตกสิ พอกันทีฉันไม่ต้องการแล้ว ใส่ลงไปเลยแบบนี้ ให้ตายเถอะ คุณย่าทำได้ง่ายๆ แต่ว่าฉันยังมุ้ยกับไข่อยู่เลย วางแป้งใส่เตาอบ และเอาเข้าเตาอบได้ จากนั้นมันจะเป็นขนมปังที่อร่อยมากๆ ใส่เข้าไปข้างในและตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 180 องศา จากนั้นก็รอ ฉันทำแป้งแบบแย่ไม่ได้ออกจากมือไม่ได้ด้วย โอ้ น่าจะได้ที่แล้ว กลิ่นมันเยี่ยมมาก โอ้ยโอ้ยร้อนจัง มันออกมาเป็นขนมปังที่ดีที่สุดสำหรับฮอทดอก จากนั้นเอามีดมา แล้วก็ตัดขนมปังตรงกลาง ต่อไปเราต้องทอดไส้กรอกในน้ำมันเล็กน้อย ใส่น้ำมันลงไปบนกระทะ จากนั้นก็เปิดเตา และจากนั้นสามารถใส่ไส้กรอกได้ โอ้ดูนี่สิมีสีน้ำตาลที่สวยงามมาก แถมมันดูน่ากินสุดๆ แค่ได้กลิ่นย่าก็น้ำลายไหลแล้ว วางไส้กรอกที่ขนมปัง จากนั้นบีบซอสมะเขือเทศ และแน่นอนเพิ่มมัสตาร์ดเล็กน้อย อย่าใส่เยอะเกินไปนะมันจะเผ็ด
Cool.
เรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับหลานล่ะ หนูทำอะไรไม่ได้เลย ไม่อยากทำแล้วด้วย
Okay.
โอ้ ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียที่ง่ายกว่า ฉันสามารถทำคอร์นดอกที่อร่อยกว่าได้ งั้นก็มาละลายชีสกันเลย
Nice.
จากนั้นเอาไส้กรอกเสียบไม้ แล้วก็เอามาพันชีสให้รอบไส้กรอก แบบนี้ทั้งง่ายและอร่อยกว่าเยอะ โอ้ ดูสิน่ากินมาก และต่อไปฉันต้องการชีโตสสำหรับคลุก
Oh my god.
เราต้องทุบมันให้แหลก ฉันเป็นมืออาชีพเรื่องนี้อยู่แล้ว ทุบอีกแค่ไม่กี่ครั้งมันจะเป็นเกล็ดขนมปังที่สมบูรณ์แบบ เป็นไงล่ะ เทลงไปเลย แล้วมันจะเป็นผงชีโตสสีแดงแสนอร่อย แล้วก็คลุกให้ทั่ว สุดยอด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาไปทอด เราต้องการน้ำมันเยอะๆ ความร้อนสูงสุด แล้วไปกันเลย โอ้มันออกมาสวยงามจัง เอามาวางใส่จานและก็สามารถเสิร์ฟได้แล้ว โอ้หลานย่าเนี่ยเก่งจริงเลยย่าภูมิใจมาก
Look!
ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูว่าการทำฮอทดอกในร้านอาหารที่ดีที่สุดเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องจำไว้ว่าอาหารสีดำนั้นดูน่ารับประทานและน่าทึ่งสุดๆ เพราะงั้นฉันจะเปลี่ยนแป้งขนมปังให้เป็นสีดำ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคาด ปั้นแบบนี้แล้วก็เอาไปอบได้ เป็นเรื่องที่ดีที่เรามีเตาอบที่ทรงพลังที่สามารถอบขนมปังให้สุกในไม่กี่วิ สุดยอดมาก ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ขนมปังที่ดีที่สุดสำหรับฮอทดอกสุกแล้วล่ะ ต่อไปไปที่ไส้กรอกกัน ไส้กรอกแบบนี้มันห่วย โยนทิ้งไป โอ้ไส้กรอก อร่อยจังเลย คุณย่าอยากลองไหมคะ ก็แล้วแต่ ต่อไปผ่าครึ่งขนมปัง ส่วนข้างในใส่หนวดปลาหมึกยักษ์สุดวิเศษ เราแค่ต้องย่างมันให้สุกเล็กน้อยด้วยที่เผา แต่อย่าเผานานเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหนังยาง เยี่ยมมาก วางหนวดปลาหมึกยักษ์ไว้ในขนมปัง ฉันคิดว่าสเตซี่ไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ จากนั้นขูดบลูชีสใส่ลงไป ให้หนูน้อยรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในร้านอาหารที่ราคาแพง แบบนี้ก็เสร็จแล้วลองได้ โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย หนูอยากลองฮอทดอกอันนี้ก่อน อร่อยจัง คุณย่าทำทุกอย่างตามที่หนูต้องการ แล้วนี่คืออะไร มันดูไม่ธรรมดาเลย มาลองกัน
Yes!
อะไรกันเนี่ย สุดยอด โอ้แล้วเชฟทำอะไรมาให้หนูอะมันดูไม่น่ากินสักนิด
Fine.
แต่ก็ต้องลอง กลิ่นก็ไม่ค่อยดีด้วย เอ๊ะอะไรกันเนี่ย หนวดปลาหมึกกันเหรอ น่าขยะแขยงอะเชฟหนูไม่ชอบทุกอย่างที่มีกลิ่นคาว นี่ไม่ใช่สำหรับหนูแน่นอน และหนูตัดสินใจแล้วผู้ชนะก็คือคุณย่า อะไรนะในที่สุดย่ารู้ว่าหลานย่าชอบอะไร